สวัสดีครับ ผมชื่อ Dr.Pokpong Songmuang นะครับ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้ผมอยากจะนำเสนอระบบ Automatic Pill Dispenser System นะครับ หรือระบบจ่ายยาอัตโนมัติ ในปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยมีผู้ป่วยในอยู่ประมาณ 10 ล้านคนนะครับ ซึ่งผู้ป่วยเหล่านี้ทุกวันเภสัชกรต้องจ่ายยาให้เขา โดยแพทย์นี่ก็ต้องมานั่งดูอาการ แล้วก็เขียนว่าวันนี้จะให้ยาอะไรปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลปัจจุบันก็คือระบบการจ่ายยาเนี่ยมีความซับซ้อนนะฮะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการจ่ายยาเนี่ยเกิดจากหลายอย่างเนาะ เช่นลายมือแพทย์เนี่ยก็เขียนอ่านยากนิดนึง หรือผู้จัดยาเนี่ยมีความเหนื่อยล้าเนื่องจากต้องจัดยาเป็นจำนวนมากนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยาที่ให้ไปเนี่ยมีความผิดพลาดใช่ไหมฮะ ถ้ามันยาไม่รุนแรงมาก ผู้ป่วยก็อาจจะเจ็บหนักขึ้น หรือว่าไม่เป็นไรก็แล้วไป แต่ว่าถ้ามันยารุนแรงยาเข้มข้น หรือยาที่มันมีฤทธิ์นะฮะ ก็อาจจะเกิดถึงขั้นเสียชีวิตได้ อันนี้มีปัญหานะครับ ดังนั้นแล้วในตลาดในท้องตลาดเองเนี่ยมันก็จะมีเครื่องช่วยจ่ายยาอยู่นะฮะ จ่ายยานี่ก็นับเฉยๆนะ ก็คือสมมุติ item เดียวเนี่ยก็อยู่ที่100,000แต่ถ้ามีประมาณ 6 item อันนี้ 500,000 อันนี้ราคาลดแล้วนะครับ ซึ่งผมมองว่าราคามันสูงมาก แล้วเราคิดว่าเราสามารถทำได้ แล้วก็พัฒนาให้มีราคาถูกลง แล้วก็สามารถช่วยลดความผิดพลาดในการจ่ายยาในโรงพยาบาลได้นะครับ แล้วก็เลยดีไซน์ระบบมานะฮะ โดยระบบของเราเนี่ยก็จะมีระบบที่สามารถสั่งยาได้ แพทย์สั่งยาได้จากเว็บไซต์ในโรงพยาบาลนะครับ หลังจากนั้นข้อมูลก็จะไปเก็บอยู่ใน Database ซึ่งจาก Database เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าแพทย์สั่งยาให้ใครจำนวนเท่าไหร่ หลังจากนั้นเครื่องจ่ายยานะครับก็จะอ่านข้อมูลเมื่อเภสัชกรสั่งจ่ายยานะครับ เครื่องก็จะจัดการนับมาให้อัตโนมัติ แล้วก็ไหลออกมา แต่พอไหลออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะทำ image recognition เพื่อทำการตรวจสอบอีกครั้งว่ายาที่ไหลออกมานั้นมีจำนวนถูกต้องไหมมีชนิดที่ถูกต้องไหมนะครับ เพื่อเป็นการ cross check อีกครั้งหนึ่งว่ายาที่ออกมานี่ถูกต้องหรือไม่ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวโมดูลของเครื่องนับยาเราเนี่ยเราก็แล้วแต่ว่าโรงพยาบาลไหนมีทรัพยากรเงินเท่าไหร่นะครับ เราสามารถขยายได้จาก1 item 2 item 3 item สามารถมาเชื่อมต่อกันได้นะครับ แล้วก็เป็น customize นะฮะก็แล้วแต่โรงพยาบาลว่าต้องการกี่ item เราสามารถจัดการให้ได้ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย <coughs> เมื่อเครื่องจ่ายยาจ่ายยามาแล้วเนี่ยก็มีการตรวจสอบ image recognition เนาะหลังจากนั้นสุดท้ายเภสัชกรก็จะ <coughs> นำการเช็คอีกครั้งหนึ่งก่อนนำเอายาไปให้กับผู้ป่วยนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังไว้ก็คือความเร็วนะฮะความเร็วมันต้องสูงขึ้นละ เพราะว่าจัดยาให้อัตโนมัติ แล้วก็มีการตรวจสอบซ้ำนะครับทำให้การจ่ายยานั้นมีความถูกต้องแม่นยำสิ่งที่คาดหวังอีกอย่างหนึงก็คือผู้ป่วยเนาะก็จะได้ยาที่ถูกต้องก็จะหายป่วยเร็วขึ้น แล้วก็ผู้ที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะลดความเครียดลงนะครับ แล้วก็สามารถดูแลผู้ป่วยจำนวนมากยิ่งขึ้นได้นะครับ แล้วก็คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราในเร็ววันนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ